สวัสดีครับพอๆกับสังวาลงานปั้นเนาะครับ มื้อนี้มาขอโตโชคลาภนำหลวงตาเนาะ คือเพิ่นได้ในสูตรเขาสูตรนี่ที่เขาอยู่สูงวดเนาะครับ สูตรของเพิ่น มื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมา ขอเพิ่นเนาะว่าที่ได้ตัวใดงวดนี้ มาลุ้นนำกันวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนาะครับเนาะ ว่าที่ได้ตัวใดเนาะ ครับมัดการครับ
เอา เลื่อนพร ได้แล้ว เอกงวดใดงวดนี้วันที่หนึ่งบ่
ครับวันที่หนึ่งครับ
โอ้ ไปโหลดตามหลักมันก็ เขียนเลขหลักโหลด เลขหลักก็มี ห้าแปด หลักเทิง เลขแปดตัวนี่เลข ห้าแปด เก้าหนึ่ง เทิงๆนี่ละ นะ คู่ประกบมันก็มีศูนย์ สอง
ศูนย์สอง
นี่
สามหางตัวนี้บ่
บ่ ให้จับใส่กันได้เลขซุ่มนี่
โอ้ แปดห้า
เลขกัน
เก้าหนึ่งสองศูนย์สองนี่จับใส่กัน
แมน แมนแมน
โอ้
ที่มักที่ลีก็มี ห้าศูนย์
ครับ
ถ้าตามศูนย์บ่กลับได้ห้าศูนย์
อืม
ศูนย์สอง ศูนย์แปดสามตัว
ครับ
ถ้าเป็นคู่ซี่ก็เป็นห้าแปดคู่นี้รถ เท่านั้นเลขมันเด่นอีหลีก็มีศูนย์กับห้า เด่นสุดเด่นสุดศูนย์ ร่องไว้ห้า
ครับ
ผู้ที่เด่นมาอีหลีมันแม่นคู่หาศูนย์ ห้าศูนย์มันต้องกลับ เลขผมเนี่ยเลขถ้ามันสูตรผม อันนี้สูตรมันเด่น เด่นอีหลีก็คือ
จับสี่สี่บอกผมสิทายใส่
เออ เด่นสุดกับหานี่แหละ โอ้เด่นเด่นสุด ศูนย์ รองห้านี่ รอง เป็นศูนย์รองห้าจับคู่ได้ครับมันตามสูตรมันสิเป็นจังซี่ นี่ ไม่ต้องกลับเลยนี่ กันห้าแปด เลขนี่แค่นี้แหละ เก้านี่คือสิตัดออก เก้ารอบนี้มันเลย มันกระเด็นอยู่แต่ผมบ่มักมัน เลขผมถ้าเด่นเด่นหาเด่นสุด เด่นสุดศูนย์ร่องหา จับเลขรุ่น หาแปดกัน แค่นั้นเลข ถ้าตามตรงไม่ต้องกลับ
งวดก่อนนี่ก็เข้าอยู่เนาะงวดก่อนเนาะ
เอาเอาสี่เจ็ด เลขมีสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด <coughs> ไม่ต้องกลับคือกันเลขงวดก้อนนี่ สี่เด่น นี่สูตรนี่ กับสูตรนี่ครับมันตามตรง ของผมมิลีนี่ ศูนย์สองกับศูนย์แปดนี่ มันเป็นเลขบน บนเลยล่ะนี่
ครับ
แต่ว่าเลขหลักสิบมันมีแปดเลขหลักสิบล่างกับหนึ่ง จับใส่เอา เพราะว่าเลขงวดนี้ล่างล่างกับบนสิมาตัวเดียวกัน ศูนย์กับศูนย์น้ำกัน แปดกับแปดน้ำกันลด
อืม
ล่าง คู่นี้อาจเป็นไปได้นี่ แต่ว่าหลักสิบเป็นแปด กลับเอา ถ้าหลักสิบบนมันสิมีห้ากับศูนย์ สำหรับสูตรผมเด้ สิบบนมีศูนย์ห้า นี่ละเลขบ่บ่บ่หลายงวดนี้คิดว่าบ่หลาย สำหรับงวดนี้วันไป
ครับ
เลขงวดนี้ ก็คืองวดก่อนก็บ่ต้องกลับแล้ว แต่ว่าเลขมันเป็นบนล่างเด้ซุ่มนี่บ่แม่นว่าบนเป็นบนล่างเป็นล่าง แต่ว่าให้เน้นบนนะเลขอยู่นี่ให้เน้นบน เลขคู่นี่ให้เน้นบน แต่แทบบ่ต้องกลับเลยเหรอครับเลขตัวนี้
ครับ
ตามสูตรไปเลย <laughs> ตามสูตรบ่กลับ
ครับ
ห้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์แปด วันนี้ว่าฟันฟันอยู่แหละ เลขวันนี้ เก้านี่ก็มักอยู่แต่ว่ามันคิดว่าสิมันซ้ำแล้ว เลข เลขซ้ำ
งวดนี้บ่มีบ่เก่างวดนี้
มันก็บ่แน่แล้วเขาเดาอยู่พี่เขาออกอยู่พุ่นเนาะ
คิดว่า
<laughs> มันออกหลายเที่ยแล้วแหม
ครับ
เออตัวย่านตัวย่านหลายก็มันเจ็ด
อืม
กันนั่นแหละ ย่านหลายก็มันเจ็ด เก้านี่คิดว่า บ่มีในสมองพุ่นละ ในความคิด ศูนย์นี่ล่ะ
อยู่ในวงอยู่ในวงนี่แหละติครับ
ซื้อ แมน บ่ต้องกลับก็ได้นี่เลขชุดนี่ เลขห้าศูนย์ศูนย์สองศูนย์แปด <coughs> กัน
คันแม่น
กันได้
คันแม่นซื้อก็อยู่ในวงเลยแมันบ่
แม่น
ครับ
ถูกต้องเลยเหรอนี่ เลขว่านี่เห็นนี่ก็ติดศูนย์ ศูนย์ร่องเลยตัวนี้ ห้านี่ ร่องยังเป็นร่องศูนย์อยู่ แต่ว่าก็ติดกับเป็นว่าคู่กันได้ก็เป็นห้าศูนย์ ห้าแปดห้า <coughs> ผมบ่คิดได้ตัวใดดอกเพราะว่าเลข เราบ่ฝันบ่หยังบ่ต้องฝันดอกตามมันก็ไปตามสูตรมันล่ะถือผิดกัน
ครับ
แต่ว่าผิดผิดยากเลขเด่นสองตัวนี่ เด่น ตัวนี้มันชนหลายศูนย์มันชนหลายกว่าหมู่ชนหลายกว่าห้า ห้านี่ตามศูนย์มันเด่นอยู่แต่ว่ามันบ่ชนหลายเท่าศูนย์ ศูนย์แบบบ่ต้องกลับนี่นี่แหละ สามตัว ว่ามันนี่ละ ซื้อไว้ตัวละสองแสน
ซื้อแล้วบ่ครับ
ซื้อแล้ว
<laughs> ตัวละสองแสน
บ่ต้องกลับ เอ่อตัวละสองพันแปด
ครับอืม
ถือว่าผิดบ่รู้เด้อ
<laughs> ก็มักตัวนี้เนาะ
แม่น นี่แหละหนึ่งสอง
ทั้งมันเขา เขา
สามคู่นี่แหละซื้อไว้ตัวละสองแสน
ทั้งมันเขาในสูตรละที่
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าซื้อแต่บนได้สองแสนตัวละสองแสนสองแสนซุมนั้นก็ค่าๆกันไปล่าง
ครับ
นั่นเป็นเลขบนล่างล่ะแต่ว่าในสูตรมันมามาบน สูตรมันอยู่ซี่เลข บนนี่อีหลีนี่เก้าศูนย์หนึ่งนี่ไหม มาชนศูนย์ผมนี่ไหม
ครับ
แต่เก้าผมวางออกแล้วบนนี่สูตรบนได้เหรอเลขเด่นมันเก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งติดไปเลย มันมาเข้าสูตรผมนี่มาเข้าศูนย์ ตอนมาติดไปโคโตแล้วนี่เก้าศูนย์หนึ่งนี่ บน แต่ว่ามักตัวนี้ ใจมักคนเอาไว้
ครับ
ใจมักคักแล้วมักศูนย์ สูตรมันสิมี แปดเก้า แปดห้าเก้าหนึ่งนี่แหละ สูตรหลักมัน เลข เลขสี่ตัวนี้ ตั้งแต่เฮ็ดมาบ่ผิดจักเที่ย
ครับ
ห้าแปดเก้าหนึ่งนี่แต่ว่าบนล่างเท่านั้นล่ะจังได้ก็ต้องติดตัวหนึ่งเรื่องที่ก็มาน้ำกันเลยห้าแปดเก้าหนึ่ง มันตัวชนมันไม่ศูนย์เพีย ตัวชนนี่เลยมาศูนย์ แล้วมาจับใส่ศูนย์เลข <laughs> จับใส่ศูนย์ตัวนี้ล่ะ เลขห้าแปดเก้าหนึ่งยังได้ก็บ่หลุด
สองแสนตัวละสองแสนบ่ครับ
ตัวสองแสนบนนี่ผมสั่งลูกสาวซื้อไว้แล้วนี่ซื้อพร้อมแต่บ่ว่าซื้อบน
อืมสามตัวนี่ติ
แต่ว่าล่างนี่บ่รู้มันจะ <coughs> มันก็ว่าซื้อแล้วตัวละสองแสนสองแสนตัวละสองพันกว่าบาท
นั่นเด้สองศูนย์กับสอง
ครับท่านผู้ชมมาลุ้นนำหลวงตาเนาะคนว่าซื้อตัวละสองแสนแล้วสามตัวเนาะ
บนอย่างเดียว นี่แหละนี่
อืม นั่นไหม สองศูนย์กับสองสอง
นี่เด้ศูนย์สอง
<laughs> พอดีมาอยู่นี่ติ
เออ อ่า
มันก็อยู่
บ่ต้องกลับเลยตัวนี้ <laughs> ศูนย์สองก็เป็นศูนย์สอง
อืม
หลวงตาเพิ่นเอาป่ามาแล้วเพิ่นมาม่อนไป
เพชร
อาจารย์ไปก้อย
เออเดี๋ยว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 
แล้วไปบอกม่อนต่อ
เอา
ครับ
นี่ละวันที่หนึ่งมันมัน
สาธุสาธุ
มัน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  มันโดยโชคโดยถือว่ามีเหตุผลหลด
ขอให้เขาเนาะครับเนาะ ครับสาธุ
<laughs> เออ
ท่านผู้ชมเพิ่นซื้อ
เอ้ยงวดนี้
ให้ลูกสาวซื้อตัวละสองแสนแล้วว่าซั่นว่าในในวงนี่เนาะ
ประกันเลย ซื้อไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
นี่อยู่ในวงนี่ครับ
แต่มันตัวยากซื้อยากมันศูนย์แปดอะ
โอ้
เอาซื้อๆหลดเลข
ครับ
เลขศูนย์แปดหาซื้อหมด
ท่านผู้ชมมาลุ้นน้ำกันเนาะครับเนาะ มาลุ้นน้ำกันคืองวดนี้นะ
บนไม่ต้องกลับ
ว่าบ่ต้องกลับบนว่าซั่นบนบ่ต้องกลับ คือเพิ่นซื้อแล้วตัวละสองแสนเพิ่นให้ลูกสาวเพิ่นซื้อเนาะ
แล้วบนล่างได้เลยผม ซื้อแล้ว
ครับ คือห้าศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปดเนาะเพิ่นได้เนาะ
บ่เว้าเล่นพร้อมซื้ออยู่
เป็น เพิ่นเพิ่นว่าบ่บ่ได้เว้าเล่นว่าซั่นซื้ออีหลีซั่น
เออบ่ตัวพร้อม
ครับเพิ่นเป็นพระเนาะเพิ่นก็บ่ได้ตัว คือให้ลูกสาวซื้อตัวละสองแสนว่าซั่นเพิ่นว่างวดก่อนมันก็เข้าอยู่ครับสูตรของเพิ่น งวดนี้ก็มาเอาอีกเนาะครับเนาะ มาขอตัวโชคลาภนำเพิ่นอีก เพราะว่าเพิ่นเข้าอยู่ซุงวดเนาะ งวดนี้ก็ เพิ่นได้ให้ลูกสาวซื้อแล้ว
เอา เลขวิ่งนี่นะว่าศูนย์กับหามึงมึงรถ
ครับ
วิ่งผมบ่ผิดเที่ย
อันนี้มักเวอร์ใหญ่เนาะครับเนาะ เบอร์ใหญ่ครับ เมื่อนี้ก็ เอาตัว เด็ด ตัวงามฝากเนาะครับเนาะ
เอา ไม่ขวดด้วยกันเนาะ
คือห้าศูนย์ ศูนย์สองศูนย์แปดเนาะ คือสูตรของหลวงตาเนาะเพิ่น ให้โชคลาภห้องงวดนี้วันที่หนึ่ง กุมภา ก็มาลุ้นน้ำกันเนาะวันที่หนึ่งกุมภา ครับ ช่วงนี้ก็ท่าสี เพ่นสีนกยุงเนาะครับเนาะ เพ่นสีไล่นกยุง ก็ เก็บรายละเอียดไปเรื่อยเนาะครับเนาะก็บ่ทันได้แล้ว เพราะว่าก็เฮ็ดงานเก็บไปเรื่อย พาท่านผู้ชมไปชมนกยุงอีกทีนึงเนาะขอตรวจสอบกราบน้ำหลวงตาแล้ว ครับพาท่านผู้ชมชมหมกม่วงเนาะ หมกม่วงก็ดอกงามๆครับส้ม เป็นหมากใหญ่แล้วก็มีเนาะ ปีนี้คงติดก มาเบิ่งกระต่ายซั่นหลานน้อยเพิ่นพาหลานน้อยมาเบิ่งกระต่าย ครับโอ้ลมแห้งครับหนาวครับมื้อนี้ครับ หนาวกว่าซุมื้อครับมื้อนี้ ครับช่วงนี้ก็เพ่นไล่สีนกยูงเนาะครับเนาะ เพ่นไล่สีนกยูง คนน้อยบ่หนาวบ่คนน้อย
หนาวบ่
<laughs> คือบ่ใส่หมวกอีโมง คือบ่ใส่หมวกอีโมงว่าหนาวบ่
ครับก่อนสู้ครับตา
โอ้สาธุสาธุโอ้คนน้อย <laughs> คนน้อยบ่หนาว ครับช่วงนี้ก็เพ่นไล่ เพ่นไล่สีนกยูงเนาะครับเนาะก็บ่ทันได้ สมบูรณ์แบบเท่าใดเนาะ ครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์แล้วครับเด้อกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะบ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะ ถ้าสนใจก็จังมาติดต่อเนาะครับเบอร์โทรก็ศูนย์หกสองเจ็ดสอง หกเก้าสองศูนย์หกเนาะครับ ครับอย่าลืมนะครับเด้อวันที่หนึ่งกุมภาเนาะ มาลุ้นน้ำกันเนาะ อยู่ในวงนี่เนาะครับในวงนี่ก็คือห้าศูนย์ ศูนย์สองศูนย์แปดเนาะครับเนาะ เพราะว่า หลวงตาเพิ่นก็ เพิ่นเข้าสุงวดเนาะครับเพิ่นเข้าสุงวด คือเพิ่นก็ให้ลูกซื้อ ตัวละสองแสนสั่นเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นซื้อแล้ว มื้อนี้ได้เงินในวันได้ยินเพิ่นคุยกันก็เลยมื้อนี้นำไป ถามเพิ่นเนาะให้เพิ่นเฮ็ดสูตรให้เนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อแล้วตัวละสองแสนท่านผู้ชมมาซื้อนำเพิ่นนะครับเนาะลุ้นนำเพิ่นเนาะ ครับ งวดนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ละสวัสดีครับ